มาดีไหมทุกคนอ่าวันนี้มาอีกแล้วมาดูดีครับอันนี้อ่าเป็นเมื่อก่อนนี้มีปัญหาหน่อย,ยหนึ่งเนาะสองสมมามมือก่อนนี้ของเอิรนว่าเอ่อน้ำขุ่นอะแล้วใส่อ่าคอตตอนบัตไม่ปันป,ปั่นไปปุ๊บปันหนึ่งเออมันเป็นที่มา,าของ ชีเขาชีแกะกองมาหนิมันปั่นหูแล้ววันนี้น้ำของหูอ๋เขาต้นบาดเขีย่ยกลายเป็นว่าขี้หูเข้าไปอัดตันหูข้างในพอตะกี้ตัวเขาเองนี่เป็นคนขี้มกักอ่าแค่เงี้แค่ดังมักแค่ขี้หูคนชั้นท้งฝ่าเขาเขาต้นบาดเขีย่ยเรื่อยๆ,ๆปรากฏว่าไปเจออยู่คลิปหนึ่งเขาจะบอกว่าการแค่ขี้หูเรื่อยๆนะมันเช็ดให้ มีความเสี่ยงนาะมีความเสี่ยงเที่ยวขาดอ่อยนั้นน,นี่ก็เลยว่าล,ลดลงหอวบอกอดไแค่บาดน,นี้เมือน,น,าน,านา้ำเขาไปแกลไปเอาเข้าวต้มบาตุบาบาตเดียวตันหูเลยตันหูเลยคือมีเอียงมาอัดหูขาดนี่นอนกับนอนบ่ได้แค่ได้กับนอนบ่อได้นอนบ่ได้นนไดต๊เดือดละได้ไปห้องหมอไปห้องหมอจนทั้งคันต้องไปห้องหมอไปพอไป,ไป,ไปห้องหมอแล้วเกิดอย่างขึ้น ไปรงาลแล้วหมอกระเบิงอาการหมอกระมาซ่องแล้วหมอก็บ,บอกว่าโอ,เอา้เดี๋ยวหมอใช้ใยาละลายขี้หูแล้วหนักมือมือไม้มาม ά, แล้วจึงมาแคะขี้หอูออกเพราะขี้หมูมันเข้าไปตันหูไว้นเลนยอก็เลยว่าเอาไปหมอออกตอนนี้ก็ได้ว่าหมอ่าออกพาได้เถอะเพราะหมอมีขงเครื่องมือตอนนั้นเวลาประมาณสองโมงครึ่งตอนกลางคืน โอเคกับหมอผดุงยาทำใจกาแฟไลายคายอยู่ขายยาไม่ยักปึ๊บเบิ้งใบนัดหมอหมอนัดอีกสองมืออ้าวอีกสองมือพวกนั้เออหมอผดุงยากับกลับบ้านยาหยอดหูม่หยอดหูยาละลายชิ้นหูแล้วหยอดใส่นหูอุดัดขนาดกับทรมานแล้วก็เบิ้งหาทางออกเบิ้องนีอ่ายูทูบในอย่างล่ะเขาก็บอกไปหาหมอไปมาแล้วแล้วก็ประกอบกระบอกโป๊ะเบื้ เป็นอย่างที่เห็นเราบางคนก็บอกมันมีเครื่องดูดขิ้วนะนี่ก็เลยเป็นทีมาของการซื้อตัวนี้ <c oughs> มาสั่งซื้อเครื่องดูดขิ้วเนาะเด็กน้อยก็ดูดได้สําหรับลูกเต่าก็ที่ได้ส่งไปให้ที่ลูกอยู่บ้านเพราะว่าอันเขาแนะนําว่าการใช้คอตตอนปัดเคลียร์นั้นมันเสี่ยงเสี่ยงหลายอย่างใช่เครื่องดูดขิ้วดีกว่าก็เลยสั่งมาสองอันเลยกันเนี่ยสั่งมาสองอันเลยแต่ขอเราเหตุการณ์กันก่อนมาถ่ายสุดมันจบแบบไดตื่นมามือเช้าบ่ไไว ไปหาคลินิกหมูดีกว่าหมอหมอใหญ่หนัดมือหนักเวียนนะไปหาคลินิกไปหาคลินิกไปในเพรอะไปหาคลินิกแล้วปรากฏว่าหมอจุกคลินิกส่องหมอยุกคลินิกก็บอกว่าโอ้ไม่ได้เดย,อยอหมอใช่ยาไปกินหามือแล้วคอยมาเอาออกเขาก็ถามหมอหมอมันเป็นแล้วได้อาการเขาเนาะ บอกได้บอกอธิบายได้บอกว่าเป็นอย่างต้องกินยาหาเมือ่อแล้วค่อยต้องอยู่กับอาการนี้ต้องหาเมือ่อคุณบอกอันหมอในคีินีกนั้นก็กว,กว,กว,กวตนตีนนีลีกวนตีนดีดีบอกว่าเอ,อ่อขั้นเชี่ยวชาญอะไรชิงชิบอกขัน้นบวกษาแล้วกับบุพมัน,ม,นม,ฐฐฐฐฐฐมันเป็นเรื่องธุรกิจค้าขายมันเป็นเรื่องคิวเอาคอยไปอย่างพูกอากาศคอยก่บคอยชิบปวดคอยจะชิบปวดคอยชิบปวดแล้วไดอืมแล้ววันนี้ก็โอ้สูรหมอบุกเขาทาเข่าทีออกมาซัก เช่คอยูต้องหามือแนะล้วเราบอกอธิบายครับบาวันนี้โทรลงกับเืณไอฮันคื้อฮัก,อก,ก็บ,บอกว่าเอา้าก็ณไปหานนั่นด้ไอตันตผมด้เขาจะมีแค่แค่อย่างยูวันนั้นเดเขก็ร้องไปหลอกหาฮันตผมแต่้านตาผมสมัยใหม่สมัยนี้กัหายากแล้ว้านที่จะแคลปรากฏว่าได้เจอ้านหนึ่งเาขาหักแค่ขึ้นหนุโเลยสองข้อปรากฏว่าเสียเวลายอยู่ประมาณเป็นมือโซซีโซโซีหาวิธีนี่เจอเนาะ แต่ว่าพอไปหาเราแล้วใช้เวลาพอหอดสมโมงเรากะสำลักหูหายเรียบร้อยเลยเกี้ยงตัดหายเลยเราเจาะปุ๊บบาดเดียวหูเบาสบายได้ยินปกติคือเก่าโมมีอาการคือมีเจียนี้อย่างมาอัดหูเอาไว้นี่งอยู่มันทรมานมันทรมานแล้วนะแต่กะโมมุ่เขากะสร้างเครื่องดูดจิูกมาแล้วเนาะสองอันเนาะมาหอดแล้วมือนี้มาหอดมือมือนี้สดสดหอดหากะแกะกองแกะถงมาสองอัน เดี๋ยวเขาเบิงว่าในกล่องมันมีแนวไหนหน้าตามันจะเป็นแนวไหนนะเบิงกนะแก่ก่อนเนี่ยน EX ี่ยหน้าตาในกล่องมันจะมีแบบชิเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่มาให้มีตัวทำความสะอาดมีหลอดมีมีมีหลอดสำหรับดูดชิ่งมีสองอันนะกล่องหนึ่งมันมีกล่องนึงได้คือกันวะมันคือกันวะอันเดียวกันนี่ห่อเดียวกันของญี่ปุ่นเนาะคืออันผมมีเองแตกต่างเนาะ มันมีแตกต่างคือกันเตะเลยอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองมาลองแก้วมเบิร์มาลองเบิร์แบบไอ้ที่อยู่กองนี่เนี่ยแกวมาแล้วมันจะเป็นอะไรเบอร์ดูเบิ่งดูเบอร์ดูดูดูท่านท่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 นโอ้มันกะเด็ดคักอยู่อ่าฮะอันนี้คือตัวเครื่องอันนี้อันนี้น่าจะเป็นตัวไว้สำหรับเคลียร์ทำความสะอาดมันเนาะจากเขาดู เขาถูกชิ้หมูแล้วอย่างต่างกันนะย่อเพื่อนประกอบไปก่อนมันจะมีฮอยเห็นป่ามันจะม pues oh ีฮอยมันจะมีวักของมันอยู่อ่ะมันจะมีวักมีวักเป็นเส้นอยู่เนาะเขาต้องเสียบเข้าไปให้ถือเขาต้องอ่ะเนี่ยเสียบไปในถืออย่างสิอ่ะเสียบปุ๊บเข้าไปอ่ะปุ๊บเข้าไปแล้วอันนี้มีมีปุ่มเปิดอยู่นี่เนาะอ๋อปุ่มเปิดอยู่นี่ปุ่มเปิดอยู่นี่กดเปิดว่าี่เกิดขึ้นเพราะว่าบริได้ใส่แบตเตอรี่ใช่อันนี้ถอดออกมา มันแถมแบตไปพร้พอมก้อนหนึ่งมันแบตก็เป็นแบตสามเอทั่วไปมันก้อนฟังในบวกฟังในลบตาก็ไม่ค่อยดีโอเคใส่น,นี้นาะเข้าไปโอ้เป็นอย่างกีษเองโอเคโอเคโอาา้ยอ่าฮะใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วมั่นก็ชีคือเครื่องดูดฝุ่นนี่แหละนะเนี่ย โอ้มันจะดังนี่ได้ยินเสียงวะคิดว่าทุกคนอาจจะได้ยินเสียงอ่าร้องมึงโอ้จะกระเตียมดีโอ้ฟินโอ้โหโอ้ได้ผลดีโอ้ได้ผลดีโอ้ได้ผลดีโอ้คนอะไรได้ผลดีโอ้จะกระเดียมหูดีมัน ตุ๊ดตุ๊บตุ๊บตุ๊บีเดียวะจีซูเซตันอืมอืมโอ้เด็กมันกรเข้าไปเด็ดเดดเดโอ้มันเป็นยังชี้เน่อยที่แย่ของมันอืม อย okay. right. ู่ักอยู่มวนดีมวนดีจะกรเดียมดีมันเป็นจิบๆๆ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 ่ๆไๆๆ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 บบๆๆนๆีๆๆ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 ๆนๆๆๆๆีๆๆๆ้านี่น เดี่ยวหูแตกๆดีเข้ากันเนละ้สเปกแปตกแต่กับฟินด,ดีสูบแปตกแต่กับฟินดีก็ถือว่าอันนี้เป็นลมัตตะกับอัอนนึงที่น่าสนใจเนาะเอว่าเครื่องดูดขี้หูที่แรกคือว่าจะหาซื้อได้ยังไงหาซื้อได้บ่งง่ายเลย <c> หาง่ายพอสมควรแต่ก็หาได้มีขายมีขายมีขายขายอยูอ่ในลอสซาลาชอปปี้ราคาไม่แพงอันหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบบาทนี่แหละก็ซื้อสองอันนี้มันร้อยสองอันนี้มันร้อยร้อยสาบบาทรวมค่าขนส่งแล้วร้อยสองห้าบาทเพราะมันได้โคดส่งฟรีในรีวโอ้อยดูดดูผ่านหรอกพ่อ,อแม่ ครับครับถาดีจากนี้ก็นที่ปลอดภัยหลายขึ้นเพราะว่าถ้าผู้ใดบบ,บกเคยมีประสบการณ์นี่นะบบเคยเจอกับตัวเองกต่ย,ยายาสูดเจออีกว่าบบอยากให้ไปเจอเนาะแบบเหตุการณ์ที่ว่าน้ำเข้าหูแล้วมันตลุกเข้าไปในตันในหูหพเขานะเะพราะว่าอย่างเพราะว่าพอมันเข้าไปตันอยู่ในหูหหแล้วโอ้ทอรมานนะทรมานหลไยออกก็ออกไม่ได้อีกบาบนี้นะ,ะไปหาหมอหมอครับ หมอาว่าโอ้รักษาตามตาม่ำรกับการแพทย์โบสามาตรเอาออกได้เลยมันอันตรายแต่สั้นใซสิต้องได้กินยากรต้องได้ยาละลายขี้หูกรแต่พอเขาไปแคะหูกระพานแล้วขางนี่ที่ว่าได้ถือยาละลายขี้หูแบนี้แต่ว่ามันเป็นก้อนออกเคลียออกง่ายแต่ขางนี่ที่ใส่ยาละลายขี้หูไปเนาะมันแทบจ้ขี้หูเปื่อยเป็นปน,น้ำอ,ออกออกยากเพอสมควรมันจะใช้เวลาโดนหลายค่อยเคลีอยออกจากอะไรฟ้อเนเหลวเป็นน้ำเป็นถึกยา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราชี้แนะน้ำก็คือว่าต่อไปหาควมผู้ใดมีปัญหาเจอะเรื่องของอน้ำเข้าหูค้วหูตันหู้องหาห้านตัดผมเบ่นมาจะมีห้านที่กขาเจ้าเห็ดไดนะครับแปบเดียวแับเดียวสบายหูวีดีสบายหูวีดีปลอดภัยพอปลอดภัยพอหรืออีกทางเลือกนึงก็สั่งซื้อได้ในลาซาด้าในซอปปีเนะเอาไว้เป็นพรีเซนเตอร์คือลาซาด้ากับซอปปี้มีขายแนนอนเครื่อง เ,เครื่องดูดขี้หูสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนมือหน้าพ่อกันใหอ่ะขอบใจบ๊ายบาย